สายต่อไปเป็นสายของคุณโอนะครับ คุณโอสวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋าออส
ครับผมคุณโอนอนหลับพักผ่อนหรือว่าทำงานอยู่ครับ
อ่านอนหลับพักผ่อนครับ
อ้าว นี่ตื่นมาเล่าเหรอ
ใช่ครับ
โอ้น่ารักที่สุดเลย อ่าขยี้ตาเล็กน้อยสติพร้อม
พร้อมครับพอดีได้ฟังอยู่ด้วยครับฟังเรื่องของอ่าพี่หนิงนะครับ
ฮะ
อ่าฮะมันก็จะทำนองคล้ายๆกันครับพี่
เหรอครับ
ใช่ครับ
เรื่องเรื่องมันเป็นยังไงเชิญฮะ <coughs>
อ่าเรื่องมันเป็นยังไงมันเกิดประมาณหกปีที่แล้วอะครับพี่
ฮะ
อ่าซึ่งตอนนั้นอ่าเท้าความคือตอนนั้นนะผมเป็นสัปเหร่ออยู่วัดวัดหนึ่งแล้วกัน
อืมฮะ
อ่าไปเป็นผู้ช่วยก็คือไปเรียนนะครับ
ครับ
อ่าฮะแล้วก็ด้วยความว่าที่อืมมีทหารนะฮะโดด โดดตึกตาย
โอ้ฮะฮะฮะ
อ่าฮะซึ่ง มันระยะในเวลา หนึ่งเดือนนะฮะ โดดที่แฟลตแฟลตหนึ่งในกรุงเทพอะพี่
ครับ
สองคนนะ
โอ้ฮะฮะฮะ
<coughs> อ่าแล้วก็ ถึงเวลาตอนที่จะเผาศพคนที่สองอะครับพี่
ครับ
อ่าฮะก็มีประมาณเหตุการณ์แปลกๆคือเขามาเข้า เข้าเหมือนเข้าเพื่อนเขาอะครับ
ฮะ
อ่าฮะว่าไม่ไม่ไม่ เขาเรียกไงไม่อยากตายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมฮะ
อ่าที่แบบประมาณว่าที่เขาทำไปเพราะว่า มี มีผู้หญิงพาเขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
อ่าฮะซึ่งทางทางญาติญาติของคนตายน่ะเขาก็ ให้ ให้พวกผมว่าไปดูสถานที่ให้หน่อยว่ามันเกิดเพราะจากอะไร
ฮะ
อ่าฮะก็ตอนนั้นผมขอใช้นามสมมุติแล้วกันนะครับก็จะมีพี่พี่เอพี่บีแล้วก็พี่ซีแล้วก็มีผม
ครับ ฮะ
สี่คนไปดูกันก็คือพี่เอนี่ก็คือเป็นสัปเหร่อที่ที่สอนให้ผม
ฮะ
อ่าฮะอ่าพี่บีนี่ก็คือ เป็นคล้ายๆพี่หนามเตยครับก็คือตายประมาณสิบชั่วโมงแล้วฟื้นขึ้นมา
อืม
อ่าแล้วแล้วก็มองเห็นทุกอย่างที่แบบ คนปกติอย่างเรามองไม่เห็นนะพี่
ฮะ
อ่าฮะแล้วก็คนที่สามนี่ก็คือ เขาเรียกว่าไงสืบทอดมาจากพ่อนะครับเพราะว่าพ่อเขาว่าเป็นศิษย์ ศิษย์เขาเรียกอะไรนะครับใกล้ชิดหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อะครับ
ฮะ
อ่าก็เหมือนถ่ายเรียนวิชามาเหมือนกันก็ไปกันสี่คนเนี่ยแหละครับพี่
ฮะ
อ่าไปกันสี่คนอ่าไปแฟลตแฟลตหนึ่งแล้วกันนะพี่อ่าแล้วคราวนี้มันมีเจ็ดชั้นครับพี่
ฮะ
เจ็ดชั้นแล้วจังหวะแรกที่เข้าไป บรรยากาศวังเวงมากพี่แฟลตเนี้ย
ฮะ
อ่า ซึ่งเข้าไปแล้วไปตึกตรงที่เขาโดดอะครับพี่
อืม
อ่าผมสี่คนเห็นพร้อมกันคือมีผู้หญิงยืนอยู่บนดาดฟ้าครับ
โอ้
อ่าฮะ แล้วก็มีเสียง แว่วลงมานะฮะ
ฮะ
แน่จริงก็ขึ้นไปสิ
เสียงผู้หญิงเหรอ
ใช่ครับ ผู้หญิงคนนั้นนะชี้ลงมาแล้วก็มีเสียงลงมาว่าแน่จริงก็ขึ้นมาสิ
อืม อืม
ทั้งทั้งที่ผมถามอ่าเขาจะเรียกอะไรมีคล้ายๆ อ่าคนรักษาความปลอดภัยอะครับ
ฮะ
ว่าเห็นไหมเขาก็บอกเขาก็ไม่เห็น
<coughs> ฮะ
และแต่ผมก็สี่คนอ่ะเห็นพร้อมกัน
อืม
อ่าก็เลยให้เขาอะพาขึ้นไปครับพี่
อืม ฮะ
พอพาขึ้นไป อ่าซึ่งมันพอขึ้นไปเสร็จมันจะมีเขาเรียกอะไรครับบันไดหนีไฟที่มันต้องขึ้นไปอีก ถึงจะขึ้นดาดฟ้าได้ครับพี่
ฮะ
อ่าฮะแล้วไอ้จังหวะที่จะขึ้นไปมันจะเป็นฝาเหล็กที่เปิดขึ้นไปอ่ะพี่
อา
อ่าซึ่งเชือกกับโซ่มัดแน่นมาก
อืม
อ่าซึ่งผมคิดในใจว่าถ้าคนที่จะคิดฆ่าตัวตายจริงๆอ่ะคือต้องมีความพยายามมากที่จะแกะอ่ะพี่
ครับ
เพราะว่าไม่นั้นก็คงแบบถอดใจอ่ะ
อืม
อ่าพอขึ้นไปพอขึ้นไปอ่ะ ด้วยความที่ อ่าตอนนั้นช่วงนั้นผมกำลังเขาเรียกอะไรนะสักใหม่ๆนะครับพี่กำลังช่วงนั้นกำลังเป็นวัยรุ่นบ้าสักอะครับพี่
ฮะ
อ่ากระบ้าสักอะ ตอนนั้นรู้สึกอ่าเขาเรียกว่ายันห้าแถวกำลังดังพี่
ฮะ
อ่าผมก็เดินไปแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็แบบยืนอยู่ริมตึกแล้วผมก็ขึ้นกันเป็นสี่คน ซึ่งขึ้นไปสี่คนเนี่ย แล้วคราวนี้มีพี่พี่บีเขาก็พูดว่าเฮ้ยเขาอะหนีแล้วนะ
อืม
เขาหนีไปแล้วเขาไปอยู่ข้างล่าง
อืม
อ่ะแล้วผมบอกเอาหนีไปทำไมอ่ะ เขาก็พูดว่าตอนที่เองอ่ะเดินไปอ่ะ หลังเองอ่ะมันแดงขึ้นเป็นอักขระพี่ก็ไม่รู้หรอกเองไปทำอะไรมา
อา
วิ่งไปหาเขา เขาก็เลยหนีไปข้างล่าง
อืม
อ่ะฮะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าวิ่งไปแล้วพี่เขาก็เลยสื่อจิตซึ่ง ผมก็เขาเรียกอะไรผมก็สงสารเขานะพี่
ฮะ
คือคือเขาก็พูดเขาอะสื่อสารกับพี่คนหนึ่งว่าเขาอะพยายามหาตัวตายตัวแทน
ฮะ
มาสองคนแล้วซึ่ง สองคนนั้นอะ ไม่ได้มาเป็นตัวตายตัวแทนเขาไงพี่
เออ
ซึ่งต่อให้คือเขาไปเข้าคนหนึ่งโดดไปเขาก็ไม่ได้ไปเกิดเขาก็เลยไป สิงอีกคนหนึ่ง
อืม
เพื่อโดดสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ไปเกิดครับ จน หาวิธีหนทางกันนะพี่
อืม
สุดท้ายต้นหายไปเสียไม่พี่ขออนุญาตต้นสายปลายเหตุก็คือต้องไปขออนุญาตเจ้าที่อะครับพี่
ฮะ
เพื่อจะให้เขาออกไปได้
อืม
ซึ่งมันก็น่าแปลกครับพี่ ที่
อืม
ปกติเราจะรู้ว่าตัวตายตัวแทนคือถ้าเกิด มีตัวตายตัวแทนมาเขาจะได้ไปเกิด
อืม อืม
ซึ่ง แล้วเราก็ไปถามและบอกลักษณะผู้หญิงคนนี้ว่าชุดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ่าอ่า
ก็คือเมื่อหลายปีก่อนนะพี่ก่อนก่อนที่เกิดเหตุเนี่ยก็เป็น แฟนของคนในนั้นนะพี่น้อยใจแฟน
อ่า
โดดลงมาตาย
อ่า
อ่ะฮะ ก็เลยเขาก็เลยเหมือนมาหาตัวตายตัวแทนนะครับพี่ที่จะ มาแทนเขาอะครับ
โอ้
แต่แทนไม่ได้ครับพี่
โอ้
อ่าฮะ
ก็แปลกดีคุณโอตอนนี้คุณโอทำงานเป็นอะไร
ตอนนี้เหรอครับ
ฮะ
ทหารเรือครับ
ไม่ใช่สัปเหร่อนะ
เอาไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อืมอืมอืม
อ่าฮะซึ่งซึ่งพี่คนหนึ่งอ่ะเขาก็จะพกอะไรเขาเรียกอะไรนะครับผ้ายันพัดโบกเหรอครับ
ฮะ
อ่าของหลวงปู่ทิมเลย
ฮะ
อ่าฮะเพราะว่าพี่คนนี้เขาก็จะมีพวกอ่าเขาเรียกอะไรนะพระกิ่งชินบัญชรเป็นเนื้อทองคำพระชัยวัดอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าพ่อเขาสนิทไงฮะเอาก็เอาไปด้วย
โอ้ โอ้
เขาก็บอกว่ากันเอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ ผมก็เลยแบบว่า แล้วจนแบบพี่คนหนึ่งอะเขาก็แบบ สื่อได้ที่เขาสื่อได้เขาก็สื่อให้ก็เคยขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเขาถึงได้ไปเกิดได้เพราะเขาประมาณว่าเหมือนตอนนี้เขาโดดแล้วไม่ได้เชิญวิญญาณนะครับพี่
อืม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 
เอ่อไม่ได้เชิญวิญญาณออกไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย พยายามหาตัวตายตัวแทนที่จะมาแทนเขาอะครับพี่
ฮะ
นะฮะ
โอ้แปลกดีเหมือนกัน น่ากลัวด้วย
แล้ว <laughs> แล้วก็เรื่องของคุณอาเมื่อท่านเมื่อกี้
ฮะ
อ่ะลักษณะก็จะคล้ายๆของเหมือนเหมือนทางบ้านปู่ผมอะครับพี่
คืออะไร
เขาจะเอาเอา พวกโลงศพเก่าๆอะพี่มาวางแล้วก็จะเอากระดูก คนจริงๆนะพี่มันใส่ไว้ที่เป็นที่เขาเผาเสร็จแล้วห่อเป็นผ้าขาวอะพี่
อืม ฮะ
มาใส่ไว้แล้วก็ผูกไว้ไว้ให้เฝ้าสวนนะพี่
ก็เหมือนเป็นพยนต์ถูกป่ะ
ใช่ใช่เพราะว่า สวนเขาสวนสวนของปู่ผมเนี่ยเครื่องสูบน้ำไม่มีหายนะพี่
ฮะ
แต่สวนอื่นหาย
อืม
อ่าฮะ
อย่าตลกนะบอกว่าคุณปู่คุณไปขโมยสวนข้างๆมา <laughs> อันนี้ฮาเลยนะอันนี้
<laughs> เอาไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับก็เลยลักษณะสองเคสเนี่ยผมก็เลยพอได้ยินปุ๊บเออก็เลย
<laughs> เออเออเออ
ตัดสินใจโทรเข้ามาหาป่าออส
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค ขอบคุณมากคุณโอ
<laughs> อืมได้ครับ
ครับผมสวัสดีครับ